ตอนนี้เราจะเปลี่ยนใช้เป็นลิเธียม วันนี้ให้เอามาแจกบูธให้ชุมชนได้ดูด้วยครับว่า
ที่ไม่มีไฟฟ้า แล้วใช้ off-grid เข้าไปเนี่ยทำได้ประมาณแปดสิบถึงร้อยครัวเรือนได้ แล้วก็ประชาชนมีไฟฟ้าใช้ครับ
นั้นไปมีแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมกล้านะครับแล้วที่สำคัญอย่างเช่นเกาะเนี่ยดูไหมครับเกาะทุกวันนี้ขายไฟหน่วยละสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาท ต้นทุนโซลาร์เซลล์ถ้ามี off-grid เนี่ยเจ็ดบาทก็รอดได้ แล้วลงทุนมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมฮะแต่ถ้าเรา ซื้อคืน
นี่นี่เราทำ net metering แล้วใช่ไหม
ยังฮะอันนี้เป็นโชว์ให้เห็นแค่ว่าถ้าพอดีแดดมันไม่มีครับถ้าโซลาร์เซลล์ผลิตได้มันจะไหลมิเตอร์มันจะไหลย้อนกลับทันทีครับ
มันไปเจอแรงดันที่สูงกว่ามันจะไหลกลับ
โอ้ไม่ไม่ฮะคืออินเวอร์เตอร์เนี่ยมันผลัก boost ขึ้นขึ้นแรงดันขึ้นไปสูงอยู่แล้ว
ตัวนี้จะเป็นตัว boost ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ คือหลักการคือมันไฟฟ้านี่มันเหลือครับคราวนี้
ตัวอินเวอร์เตอร์นี่เป็นตัวช่วย
ใช่ครับคราวนี้ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยขาดแค่จะสรุปว่าจะเป็น net metering หรือไม่เน็ต นะครับคราวนี้พอเน็ตไม่เน็ต
สร้างหน้าแล้วก็เป็นน้ำ ทำทำเรื่องป่า
รถติดแบตหรือยังครับ
ของเราก็ตอนนี้มีคู่มือมาเมื่อเช้ามีหกเล่มมีคนขอให้โตขึ้นรากมันจะเป็นพันแทนเชือกแทนกระสอบและไม้ไผ่ที่เคยไม่มีนะคะ เราใช้ทีมครูฝายแล้วเข้าไปช่วยไปสร้างครูฝายในชุมชนแล้วก็เกิดการกระตุ้นเรื่องของการ เศรษฐกิจชุมชนได้ขายไม้ไผ่ได้ขายทรายและสำคัญคือมีน้ำใช้ตลอดสาม
ตัวนี้ สมากำลังร่วมกันกับ เป็นเปลือกไม้ยางพารา อ่าเปลือกไม้ยางพาราถ้ามีสารไม่เยอะ อ่าถ้ามีสารไม่เยอะ อ่าไม่ไม่ตัวตัวนี้คือก็ใช้ได้เหมือนกันตัวนี้เป็นตัวต้นแบบได้สี่สิบกิโล อ่าข้างในเนี่ยได้ร้อยกิโล ได้ร้อยกิโลเมตรมันอยู่ที่ใช่ใช่ กำลังมันเท่าเดิม อ่ากำลังมันเท่าเดิม ใช้ปัจจุบัน แม้แต่วันนี้ได้พรีเมียม
ครับ
ได้ได้พรีเมียมเรียบร้อย
เลยครับ ของลองเองเลยนะครับ
มีของอำเภอลอง
ครับครับ ตอนนี้ไปขายที่ไหนครับเนี่ย
ก็ตามตามที่ท่านสมาร์ทได้ เสนอไปวันที่
รามเดี๋ยวเข้ามาทดแทนนะครับโอกาสมันเริ่มเท่าๆกันแล้วถ้ามันจะมีของอยู่แล้ว
อันนี้กล้วยหนึบก็ชิมได้นะคะ
เนี่ยน้องๆด้านหลังนี่เนี่ย
ค่ะ ลองชิมค่ะ ลองชิมดูค่ะ
เป็นไงครับสบายดีครับนี่ของของแม่ประนอมหมดเลยป่ะเนี่ยรวมทั้งนี้ด้วยเหรอทั้งหมดนี่เหรอ
เลี้ยงสัตว์ต่างๆได้หมด แล้วก็น้ำสุดท้ายสุดเอามาปล่อยก็เลี้ยงหอยขมเพราะตอนนั้นน้ำมันสมบูรณ์ด้วยอาหารแล้วก็ได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็เอาไปทุกเดือนครับเดือนหนึ่งสองครั้งออกไข่เพราะฉะนั้นหนึ่งตัวสามารถสร้าง ปริมาณจำนวนเกินสิบล้านตัวต่อปี
อย่างนี้เท่ากับมีเงินเดือน
เพราะมันออกพันพันหนึ่งหนึ่งครั้งเนี่ยมันให้ลูกครั้งที่สองเนี่ยพัน หนึ่งไข่หนึ่งลังให้ก็ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นผมใช้สโลแกน
รายวันรายเดือนมีทุกวัน
คือเนี่ยครับเมื่อกี้ยืนอยู่นี่ไปไหนละอายุเจ็ดสิบกว่าปีนี้มาขายให้กับ ที่ที่ที่ฟาร์มเราเนี่ยหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งก็สามกระชังกระชังหนึ่ง มีรายได้วันละสี่ร้อยเดือนหนึ่งสองหมื่นสี่ไม่ต้องส่งเขาเรียนหรอกครับ
เดี๋ยวเอาเอาสินค้าแปรรูปให้ท่านดูที่มันพูด
มันอร่อยครับท่านเนื้อหวานแต่จะหวานก็ต่อเมื่อ หอยไม่แก่คือยังไม่ออกไข่ถ้าออกไข่แล้วเขาจะเอาสารอาหารในตัวออกมาแล้ว เขาจะจืด เพราะฉะนั้น อันนี้น้ำพริกหอยครับผม อันนี้น้ำพริก
แปรรูปไปนะครับ
ทีละเล็กทีน้อยก็เข้าไปเรื่อยๆแล้วเขาว่ามีเหตุมีผลอีก จะปลูกอะไรจะทำอะไรมีเหตุมีผลหรือเปล่าเห็นเขาทำก็ทำมีหลักของเหตุและผลเพราะทุกอย่างมันต้องมีเหตุ มันจึงมีผลเกิดขึ้นมาเหมือนวันนี้
ต้องบอกพวกเรานะครับ การตั้งพรรคเป็นเรื่องวิบากกรรมมากกับการมาทำพรรคการเมือง แต่ที่ตัดสินใจนะครับกับพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มากันหลาย เขาทำได้จริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีใครที่ลงมาช่วยเขาจริงๆผมว่ามันจะเป็นคำพูด ไว้สำหรับพูดกันทั่วประเทศ แต่ไม่แข็งแรงจริง นะครับ การเลือกมาที่นี่ พัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ผมได้รับข้อมูลมาจากคุณสุรพงษ์ ซึ่งอยู่กับชาวบ้านทั่วประเทศ คุณสุรพงษ์เป็นทีมงานของคุณหมอกรเดชปิ่นประทีปซึ่ง ทำงานกับผมในเชิงของชุมชน สังคม ผมมีโจทย์ตั้งว่า เราต้องการหาแกน ของผู้นำ ที่เราจะเริ่มเข้ามาพัฒนา เรื่องเศรษฐกิจฐานราก ตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่ต้องรอเป็นรัฐบาลปรากฏว่า ทีมงานก็แนะนำ อาจารย์ ส่งข้อมูลมาให้ผม ผมศึกษาแล้วผมบอกว่าผมอยากมาที่นี่ ที่ ที่ได้ทำเอาไว้แล้ว พวกผมไม่ได้เป็นผู้นำของท่าน ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ย ตกงานสามเดือนนี่ก็ไปนอนข้างถนนแล้วนะ ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีตังค์จ่ายได้ แต่ที่เราอยู่ได้เพราะอะไรครับ แต่เราขาดการจัดการการบริหารทรัพยากร มาวันนี้มีหลายเรื่องที่หลายท่านได้นำเสนอ แต่ผมจะพูดเรื่องหลักๆอยู่สองเรื่อง แล้วเดี๋ยวท่าน อดีตปลัดมหาดไทยนะครับอดีตปลัดพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์พี่วิเชียรของผมเนี่ยเอาเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องพลังงาน ไม่ต้องกังวลใจพลังงานที่ต้องการให้พลังงานเป็นของประชาชน ผมใช้นโยบาย ว่าเป็นพลังงานสำหรับคนทุกคน หรือภาษาอังกฤษพูดว่า Energy for all ผมให้นโยบายนี้ตั้งแต่วันแรกเรามีตั้งแต่ลมถ้าคนไหนลมแรงก็มีพลังงานลม เรามีแสงอาทิตย์ ที่มันสามารถ รับผลิต ไฟฟ้าได้เอง สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ผมตั้งใจทำตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีแล้ว แล้วก็ยังทำไม่เสร็จ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง อุดมการณ์ทางการเมืองไม่ตรงกัน พวกผมก็ไม่อยู่ ดังนั้นก็เสียดายที่เรื่องหลายๆเรื่องยังไม่เสร็จ ตั้งพรรคการเมืองครั้งนี้ ความตั้งใจก็คือจะไปทำต่อให้เสร็จ พี่น้องข้างล่างจะได้ลืมตาอ้าปาก ดังนั้น เรื่องพลังงานทางเลือก เรื่องพลังงานชุมชน ผมบอกพวกเราครับ มาร่วมกันทำ จากที่เราทำมาร่วมกันต่อเติมว่าท่านอยากเห็นนโยบายรัฐ แก้ปัญหาให้ท่านเรื่องนี้ได้อย่างไร น้องจำชื่อไม่ได้เสนอผมเรื่อง net metering แล้วเชื่อมโยงเครือข่าย ทั้งหมด เอาคนมาพร้อมๆกันตั้งแต่ที่แพร่ ขยายไปที่จังหวัดอื่นๆที่อาจารย์ไปเชื่อมโยงไปแล้วพวกผมจะเข้ามาช่วย แล้วมาเริ่มพัฒนาสิ่งที่ทำได้แล้วเนี่ย
ที่รองแล้วก็จากจังหวัดใกล้เคียงที่เคารพทุกท่านนะฮะ ผมต่อยอดที่ท่านสนธิรัตน์ในฐานะท่านเลขาธิการพรรคแล้วก็ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีมาสองกระทรวงนะฮะผมอยากจะเรียนว่า ผมเพิ่งพ้นตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมายังไม่ได้ถึงอาทิตย์นะฮะลาออกเมื่อวันที่สิบแปดนี้นะครับก็ขอยืนยันว่านโยบายต่างๆเนี่ย เวลาไปแก้กฎหมายเพื่ออำนวยประโยชน์ให้กับท่านทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ความคิดความเห็นที่เราจะเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายและเราก็จะสามารถนำเสนอว่าปัญหาอุปสรรคมันอยู่ตรงไหนสร้างรูปร่างเพื่อไปแก้ไขปัญหาได้นะครับอันนี้ผมผมเรียนอีกอย่างหนึ่งที่ผมฟังแล้ววันนี้เข้ามาในงานแล้วรู้สึกตื่นตาตื่นใจก็ตอนที่คุณหมอเล่าเรื่องฝายมีชีวิตนะฮะผมก็คิดถึงอดีตนะฮะความจริงผมก็อายุมากแล้วนะนะฮะเพราะว่าฝายมีชีวิตเนี่ยความจริงเนี่ยเมื่อปีสามสิบปีมาแล้วผมเป็นนายอำเภอนะฮะตอนนั้นผมทำฝายประชาอาสาหลายคนอาจจะรู้จักนะฮะเขาทำที่อีสานออกแบบโดยนักวิชาการของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะเนื่องจากอีสานเนี่ยมันเป็นพื้นที่ดินทรายที่เป็นที่ราบสูงความสูงชันน้อยกว่าทางเหนือนะฮะ
วันนี้พรรคสร้างอนาคตไทยนะครับผมมาพร้อมกับ ท่านรองหัวหน้าพรรคท่านวิเชียร ชวลิตนะครับ ท่านรองเลขาธิการพรรคท่านวัชระแล้วก็มี ท่านอาจารย์บุญส่งนะครับ เดี๋ยวพบไปตรงไหนเนี่ยนะฮะ เราเป็นการลงพื้นที่ ไม่ได้มาเพื่อมาเยี่ยมเยียนแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เราได้รู้ว่าในพื้นที่จังหวัดแพร่นะที่ลองเนี่ย มี พระครู โสพลปัญญาธรเนี่ยนะครับท่านได้เป็นแกนนำของชาวบ้าน ได้ทำมากเลยในอนาคตไทยเนี่ยให้ความสำคัญมากว่าพลังงานชุมชนคือสิ่งที่จะแก้ความยากจนส่วนหนึ่งของพี่น้องประชาชน ก็คือสามารถผลิตพลังงานอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ได้ผลิตถ่านเอาถ่านมาใช้เป็นตัวขับเคลื่อนรถก็ได้ เอามา ใช้ในการทำเป็นแก๊สหุงหาอาหารก็ได้นะครับ เอามาสูบน้ำก็ได้ สิ่งที่เห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยเศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็งได้หากพลังงานเป็นของชุมชน นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเรายังมาศึกษาในส่วนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝายมีชีวิตจากจังหวัดน่านที่มานำเสนอในเครือข่ายของพระอาจารย์ของพระครูโสพลปัญญาธรนะครับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ เราต้องการเข้ามา จับมือกับเครือข่ายพี่น้องประชาชนเพื่อสร้างความเข้มแข็ง ของเศรษฐกิจฐานราก นะครับซึ่งทำได้ ตั้งแต่เรายังไม่ได้ ไปสู่การเลือกตั้ง แต่นี่คือความตั้งใจของในนโยบายหลักของพรรคก็คือการสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง ดังนั้นการมาพบปะเครือข่ายในวันนี้ ก็จะมาเข้ามาร่วมมือทำงานกับเครือข่าย นะครับในการที่จะขยายสิ่งที่เครือข่ายทำ และมีความแข็งแรงเป็นเครือข่ายแล้วนั้นเนี่ย ให้สำเร็จผลมากขึ้น ขณะเดียวกันเราจะร่วมทำนโยบายกับเครือข่าย นะครับในการทำงานเครือข่ายนั้นย่อมเห็นปัญหา และย่อมเห็นว่าสิ่งที่ คนที่จะไปบริหารทางด้านของนโยบายและการบริหารประเทศนั้นควรจะต้องแก้ไขอะไร เราจะร่วมทำงานกับเครือข่ายในการสร้างนโยบายจากข้างล่างขึ้นมา สิ่งที่จะทำนโยบายเศรษฐกิจฐานรากของพรรคสร้างอนาคตไทย เราจะทำนโยบายกับพี่น้องประชาชนที่เป็นฐานราก นะครับว่าอุปสรรคขัดขวางที่ทำกันมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเนี่ยมันติดอะไรและต้องการแก้อะไรและนโยบายเหล่านี้จะถูกสกัดออกมาและเป็นนโยบายสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากของพรรคสร้างอนาคตไทยนะครับอันนี้คือเจตนาที่มาและไม่ได้มาเพื่อที่จะมาพบปะ เพียงอย่างเดียวแต่มาให้กำลังใจมาเรียนรู้ร่วมกันมาร่วมจับมือกันและมาร่วมสร้างลงพื้นที่จังหวัดแพร่ในวันนี้ครับ
ครับ อนาคตข้างหน้าเกิดมีการยุบสภา พรรคสร้างอนาคตไทยมีความพร้อมขนาดไหน
พรรคได้เปิดตัวการประชุมใหญ่ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา พรรคมีความพร้อมสู่การเลือกตั้ง พรรคได้ตั้ง ขุนพลของพรรคทั้งห้าภาคนะครับที่จะดูแล ผู้สมัครของแต่ละภาค ดูแลการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในแต่ละพื้นที่นะครับพรรคมีความพร้อม ในการที่เข้าสู่การเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่จะเกิดขึ้นนะครับ
จังหวัดแพร่ พร้อมหรือยัง
จังหวัดแพร่เราก็อยู่ระหว่างกระบวนการในการที่ พิจารณาผู้สมัครในพื้นที่จังหวัดแพร่อยู่นะครับพรรคสร้างอนาคตไทยนั้นมีผู้สมัครสมัครเข้ามามากในแต่ละพื้นที่ แต่จะมีกระบวนการของพรรคในการพิจารณาพรรคจะเลือกคนที่ประชาชนยอมรับมากที่สุด นะครับเป็นประชาชนที่จะสร้างอนาคตกับพรรคได้มากที่สุดนะครับลงสู่เป็นผู้สมัครของพรรคในแต่ละเขตเลือกตั้งทั่วประเทศ จังหวัดแพร่ก็เช่นกันครับอยู่ระหว่างการคัดสรรบุคลากรที่เสนอตัวเข้ามานะครับให้กับพรรคและพรรคก็จะคัดเลือกบุคลากรเหล่านั้น
ถ้าหากว่า
เพื่อเป็นตัวแทน
ฮัลโหลฮัลโหล
สร้างอนาคตไทย
ครับตอนนี้ขอประกาศกรรมครับอ่าโทรแม่นของไทยครับ
คะแนนสูง มีการวางแผนว่ายังไงบ้าง เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล
เรื่องจัดตั้งรัฐบาลขอให้ผลเลือกตั้งออกมานะครับผลเลือกตั้งมาเป็นอย่างไรนั้น ผมได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวานไปแล้วที่ไทยรัฐทีวีนะครับว่า ผลเลือกตั้งคือฉันทามติของพี่น้องประชาชน ผลเลือกตั้งเป็นอย่างไรนั้นพรรคสร้างอนาคตไทยจะพิจารณาจากผลเลือกตั้งเพื่อตัดสินใจทางการเมือง วันนี้เร็วเกินไปที่จะตอบว่าจะเป็นอะไร เพราะเรายังไม่ทราบว่าพี่น้องประชาชนจะมอบความไว้วางใจให้กับพรรคใดและอย่างไรนะครับ แต่ขอให้มั่นใจว่าเราเคารพในเสียงของพี่น้องประชาชน และจะตัดสินใจเมื่อทราบผลการเลือกตั้ง และรู้ว่าพี่น้องประชาชนต้องการอะไร เราจะตัดสินใจทางการเมืองในตอนนั้นครับ ได้เลยครับ เอาใครขับน้อง
เดี๋ยวว่าอินเดียเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเครื่อง สองร้อยห้าสิบซีซีตอนนี้มาแค่เก้าสิบซีซี
เครื่องมันเล็ก
อ๋อ เพราะน้ำหนักความแรงมันยังไม่ค่อยได้
พร้อมครับอาจารย์ครับ
อ่ะ
เฮ้ยไฟออกเออไฟ
ลุกลุก
เกียร์หนึ่งแล้วเกียร์หนึ่ง ท่านครับท่านมองหน้าได้นะครับโอเคครับผม
ครับนี่เลยครับ
โอ้มากเลย
เริ่มเลย